พญานาคราชมีผู้ใดบ่น้อจ้าบูชาพญานาคราชนี่จ้ะ ก็บอกได้เลย หากผู้ชายผ่านเข้ามาคิดเรื่องเมียนั่นบอกได้เลยบ่มีไผมาเฮ็ดบ่มีไผมาเอาเมียเจ้าไปได้ว่าแล้วผู้มีคู่หากผู้ที่บ่มีคู่ก็สิมีผู้ที่เข้ามาจีบ แต่ว่า บุคคลนั้นก็ต้องคัดเลือกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คัดเลือกให้เจ้าเอง หากคนดีเจ้าก็สิได้อยู่ร่วมกันหากบ่ดีมานี่มาวนอยู่ข้างนอกจั่งซี้รอบนอกจั่งซี้เห็นบ่มาวนอยู่จั่งซี้ข้อยก็บอกได้เลย บ่มีทางเข้ามาได้เพราะว่าเจ้าเป็นคน อยู่ในศีลในธรรมอยู่ซั้นนะเป็นคนดีอะจ้าเจ้าสิได้การปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าใจบ่แล้วเป็นคนมักปฏิบัตินำบ่มีไผเข้ามายุ่งกับเจ้าได้ หากเป็นแม่หญิง ก็ต้องเป็นคู่บุญคู่บารมีเจ้าเท่านั้นที่สิอยู่นำเจ้าได้เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านสิคัดสรรให้เจ้าอย่างดีเลยเข้าใจบ่ นี่คือหนูสัมผัสหน้าไพ่ได้นะจ๊ะเนาะ เห็นบ่ ไพ่เก้าไม้เท้าขึ้น หนูมักไพ่สำรับนี้เด้อพี่น้องเพราะหยังมันเป็นเลขให้ <laughs> บ่ให้หนูปวดหัวเนาะจ้ะเนาะต้องมานับอยู่ แล้วก็อัน ไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นนี่งานนี่เจ้าบ่ต้องหวงดอกเห็นบ่งานเรียงใส่หลายอยู่นี่ บ่ต้องหวง แบ่งหมู่แบ่งพวกนำแหน่หากเจ้าหันไปเบิ่งว่ามีหมู่พวกมีงานมีการบ่ที่เขาเฮ็ดงานคือจั่งกับเจ้าอะนะ เจ้าก็แบ่ง